เดี๋ยว เรามาถามความคิดเห็นของ อดีตทีมชาติแล้วก็โค้ชในปัจจุบันว่า ความคิดเห็นของการไดเอทเนี่ยมันต่างกันไหมวันนี้มีหลายคนเลยเดี๋ยวผมจะพาให้คุณผู้ชมดูเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีสูตรที่ดีที่สุดไม่มีสูตรที่ตายตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับเราอยู่กับพี่เสือนะครับคือผมถามหน่อยว่าในมุมมองของพี่เสือเนี่ย การไดเอทเพื่อแข่งขันเนี่ย ทั้งที่พี่แบบเคยทำมาเองแล้วและการเป็นโค้ชด้วยเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยของการดูแต่ละคนหรือแม้แต่ตัวพี่เองเนี่ยมันแตกต่างกันไหม
แตกต่างครับ มันแตกต่างกันตั้งแต่น้ำหนักตัวแล้วก็รุ่นแล้วใช่ป่ะ
อืม อืม
การฝึกซ้อมก็ไม่เหมือนกันละ
ครับ อืม
อย่างผมมาแข่งพวก athletic body classic อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ฝึกซ้อมทั้งร่างกายอืมแต่ของเขาอ่ะจะเน้นเฉพาะส่วน
อืม ครับ
อ่าเขาเป็นโมเดลเขาเน้นแต่พวก
อืม
upper อย่างเดียว
ครับ
lower นี่เขาจะไม่มีการเขาอาจจะไปเล่นกันบ้างแต่เราเราไม่ต้องมาดูแลมากเพราะว่าเขาดูกันแต่ข้างบน
อ่า อ่า ครับ แล้วเรื่องกินพี่ว่ามีมีผลเกี่ยวไหมกับอ่ะอย่างรุ่นพี่กับรุ่นผมที่แบบเราต้องเล่นขาเนี่ยการกินเขาแตกต่างกับเราไหม
แตกต่างครับ อย่างผมเนี้ยอย่างผมเนี้ยจะแตกต่างจากเขามากเลยเพราะว่า
อืม
แข่งมาหลายปียิ่งแข่งยิ่งแข่งเราซ้อมทุกปีอยู่แล้วใช่ป่ะอ่า
ครับ ครับครับ
น้ำหนักตัวเราอ่ะมันก็กล้ามเนื้อเราต้องเพิ่มตลอดเพิ่มตลอดแต่เราอ่ะต้องแข่งในรุ่นเดิม
อืม อ่ารุ่นเดิมครับ
อ่า จะทำยังไงให้กลับลงมาน้ำหนักในในรุ่นได้
ครับ
แต่ size size ต้องไม่หายคือ
อืม
กล้ามเนื้อต้องไม่หายเออดังนั้นโปรตีนสำคัญมาก
ครับ อ๋อเพราะว่าส่วนตัวอันนี้อันนี้ผมนะแล้วก็ผมว่าพี่เสือก็น่าจะเป็นคือพวกผมอะพอหลังๆอะ carb จะต่ำมากเลยแต่ไก่เรากินขึ้นไปแบบ
ใช่ เดือนสุดท้ายนี่แทบจะเหลือร้อยกรัมห้าสิบกรัมเพราะว่าเพราะว่าอะไร
เยอะมาก อ่าใช่ในตัว carb นะครับเออ
มันมัน lean แล้ว lean จนไม่มีอะไรจะออก fat ก็ต่ำมาก
ครับ ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์นี่ต่ำมากเลยนะสำหรับเดือนสุดท้าย
อ่าอ่าครับ ครับ
ดังนั้นนะบางทีอ่ะต้องเอากล้ามเนื้อ
ครับ
เพราะว่ามันเกินรุ่น
อืม
อันนี้คือข้อเสียที่ว่าแข่งอยู่เรื่องรุ่นเดิมตลอด
อ่ารุ่นน้ำหนักเดิมครับแต่ผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นเพาะกาย
ใช่
body classic หรือว่าโมเดลไม่มีรุ่นไหนไม่เหนื่อยนะครับ
เหนื่อยหมดเหนื่อยหมดครับ
เหนื่อยหมดแต่อยู่ที่ว่าใคร ผมว่าทำอะทำมาพอๆกันแหละแต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ความอดทนนะเนาะพี่นะ
ใช่ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอืม ทีเนี้ย เราต้องมาดูแหละอืมแล้วอย่างสองคน
อืม
การฝึกซ้อมเนี่ยใกล้เคียงกันไม่ได้เหมือนกันนะเออ
ครับ อืมอืม
ต้องมาปรับเรื่องน้ำหนัก
ครับ
อืม
อ๋อเพราะว่าอ่าครับครับ
ใช่ ไม่ไม่มีทางเลยที่ว่าเล่นสามสิบโลได้เหมือนไม่มีทางมาเจอ
อ่าอ่าใช่
high rep ด้วยอ่ะมันจะต้องมีคนหนึ่งไปก่อน
ใช่ อ่า <laughs> ไปก่อน
ใช่ดังนั้น
ไปก่อนไม่ใช่อ่อนแอกว่านะแต่แบบว่าเออเรื่อง
ไม่ใช่ใช่ เราเนี้ยเราต้องมาปรับปรับเรื่องน้ำหนักให้เขา
อืม
แต่สอนสองคนเนี่ยถามว่ายากไหม ยากนะ เพราะว่าถ้าต้องเล่นพร้อมกัน ปรับน้ำหนักไปมาคือสมองแม่งคิดอยู่ตลอดอะคนสอนอืม
อ๋อ อ๋อครับครับอืม
เพราะว่าเราจะปล่อยให้เขาเล่นน้ำหนักเดียวกันไม่ได้ เพราะ
อ่าครับ
อีกคนเนี่ยได้แน่นอน แต่อีกคนแม่งแจ๊กแจ๊ก
อ่า
มันกล้ามเนื้อมันไม่ทำงานแล้ว
ครับ
ดังนั้นน่ะน้ำหนักก็สำคัญในการฝึกซ้อม
อืม แล้วพี่เสือสำหรับพี่เสือเนี่ยพี่เสือมองว่าการ diet ต่อครั้งหนึ่งเนี่ย ของพี่เสือเนี่ยสูตรพี่เสือเนี่ยประมาณกี่ week
ของผมเหรอ
อืม
ถ้านานเอาแบบนานสุดเลยก็สิบสอง แต่ถ้าเร็วๆเลยก็แปดแต่จริงๆอ่ะ
อืม สูตรเดียวกับพี่คิดเลย <laughs> เทเขา diet กันแปด week นะครับเออ
แต่จริงๆอ่ะแปดวิมันก็รีแล้ว
ใช่เพราะว่าเออแต่ผมบอกก่อนนะว่าคนที่เขา
อืม
diet กันแปด week อ่ะคือปกติอ่ะกล้ามเนื้อเขาจัดอยู่แล้วหมายถึงว่าต่อให้ตอนนี้เขาขุนหรืออะไรเงี้ย
นี่นี่นี่ไม่ได้ diet
ใช่เนี่ยดูดิ
เขา บางทีเขาคิดว่าเรา diet แต่ไม่ได้
อายุกล้ามเนื้อ
diet คือเนี่ยมันมันก็เร็วๆแล้วก็เร็ว
ใช่ครับ อ่าเพราะว่าสำหรับพี่เสือถ้าสมมติว่าพี่แบบ อ่า body fat โอเคแล้วเราไป diet นานๆเนี่ยมันรูดนะพี่มันก็อ๋อ
ใช่ ยิ่งยิ่งยิ่งยืดระยะเวลายิ่งนานอ่ะยิ่งกล้ามเนื้อยิ่งแฟบลงแฟบลง พอถึงวันแข่งปุ๊บมันไม่สดแล้วอ่ะ
อ่าครับ
อืมแทนที่จะฟูเป่งไม่เป่ง โหลดไปเถอะครับอ่ะ
อ่า
ขึ้นมาได้แต่ detail มันหายหมดเลย
ครับ
อืมมันได้แต่เหลือเป็นทรงเป็นก้อน
อ๋อ
เวลาเราโพสแล้วมัน detail ไม่มี
อ่าโอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่เสือมากอันนี้เป็นหนึ่งความคิดเห็นนะสำหรับนักกีฬาทีมชาติเก่าแล้วก็เป็นโค้ชด้วยอ่าเดี๋ยวไปดูเนี่ย
อืมนี่คือข้อ
อ่าแชมป์
วันนี้ เยอะ
men's physique แชมป์โลกว่าเขาความคิดเห็นยังไงนะครับไปดูกัน ผมบอกเลยตอนนี้อยู่กับทั้งคู่เลยเป็นนักกีฬาทีมชาตินะครับแล้วก็คนละรุ่นใช้คำว่าคนละรุ่นเลยเออ
ใช่ใช่ฮะ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าการ diet อ่ะแต่ละครั้งอ่ะ แม้แต่พี่สองคนเองก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมพี่
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนครับไม่เหมือน
อ่ะแล้วสำหรับพี่สองคนเนี่ยพี่คิดว่ามันมีการ diet ที่ดีที่สุดไหมสูตรที่ดีที่สุด
ผมว่าแต่ละคนนะผมว่านักกีฬายี่สิบคนนะ
อ่ะ อืม
ร้อย คือเรียกว่าไงร้อยความคิดอ่ะ
อ่า
คือหลายๆคนก็จะมีหลายความคิดที่แบบว่าแต่สุดท้ายทุกคน success หมด
อืม
ทุกคนประสบความสำเร็จหมดผมว่าอยู่ที่การ มองตัวเองว่ามองขาดไหม
อืม
ว่าวันนี้จะเป็นยังไงต่อไปพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อไปและอาทิตย์หน้าจะเป็นยังไงต่อไป
ครับ
แต่คนจะมีแผนในใจอยู่แล้วผมว่า
อ่าครับ
ใครกับผมก็จะใช้ไม่เหมือนกัน
ครับ
ทุกคนจะใช้ไม่เหมือนกันยังไงผมว่าวางแผนไว้ก่อนดีกว่า
ครับ อืมแล้วอย่างพี่ป๊อกเนี่ยครับพี่
ครับ
พี่มองว่าอ่า การ diet ต่อครั้งไงพี่ พี่ว่ามันควรจะกี่ week มันมีสูตรสำเร็จไหมว่าต้องแปดสิบสองสิบห้า
มันแล้วแต่บางคนนะครับ บางคนอย่าง
อ่า
fat น้อย
อืม
ก็จะแค่สองเดือน
อ่าแปดอ่า
แต่อย่างผมเต็มที่อ่ะสามเดือนคือจะได้กล้ามเนื้อที่ดีที่สุดในจุดนั้น
อืม
แล้วก็วิธีการของแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกัน
ครับ
สามคนเนี่ยจับมา diet เหมือนกัน
อืม
บางคนเฮ้ยทำไมไอ้นี่กินนี้ได้เฮ้ยทำไมนี่กินนี้ได้ซึ่ง
อ่า
ร่างกายยีนแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วแต่ระบบดูดซึม
ครับ อืม
คนหนึ่งไว carb คนหนึ่งไวต่อไขมัน
ครับ
อันนี้จะไม่เหมือนกัน ถ้าบางคนแบบ
อืม
มาจากผอมหน่อยเออทีนี้ก็ต้องแยกไปอีกวิธีหนึ่ง
ครับ
ถ้าบางคนจาก อ้วนมาหน่อย lean ลงมาลดไขมันด้วย กับเพิ่มมวลกล้ามเนื้อด้วยเนี่ย มันก็จะเป็นวิธีที่แตกต่างกัน
แต่ผมมองว่าพี่สองคนเนี่ยรวมทั้งผมเลยนะ
อ่า
การ diet สำหรับแข่งขันเนี่ยเราจะใช้วิธี low carb ใช่ไหมพี่
ถูกต้องใช่
ใช่
ถูกไหม
ใคร diet ใคร diet high carb แม่งได้เทพนะ
เราจะไม่มีเรื่อง
ใช่ครับ
เป็นคงเป็นคนที่มีความสุขมากอ่ะคือแบบถ้าแม่งใคร
เออเออ
high carb diet แข่งได้นะ
ครับ แล้วเนี่ยความหมายของพี่สองคนเนี่ย low carb ในที่เนี้ยอ่ะอ่ะคุณผู้ชมก็อยากรู้เลยแล้วกันพี่ทำมันยังไงอ่ะไล่มาจากยังไงสำหรับสำหรับพี่สำหรับพี่ป๊อกอะไรเงี้ย
อ่า ส่วนตัวผมนะ
อืม
เปรียบเทียบเป็นขนมปังห้าแผ่น
อืม
ห้าแผ่นแรกคือน้ำหนักผมแปดสิบกิโลสมมตินะ
ครับ
ผมจะ diet ให้ได้เจ็ดสิบกิโล
ครับ
ผมก็ถึงเวลาก็ค่อยๆถอดขนมปังทีละครึ่งแผ่นครึ่งแผ่นครึ่งแผ่นเข้าใจ
ทีละครึ่งนะครับ
ทีละครึ่งแผ่น
เออ
อ่าให้รู้สึกว่าน้ำหนักมันจะไต่เพราะมันก็ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเรากินขนมปังห้าแผ่นแล้วน้ำหนักไม่ขึ้นไม่ลง
อืม
ถ้าเราถอดออกครึ่งแผ่นเราจะรู้สึกทันทีว่าน้ำหนักจะกระดิกลงเพราะเราจะเริ่มอดแล้ว
อ่า ครับ
แผ่นหนึ่งแผ่นครึ่งสองแผ่นสามแผ่นมันก็จะลงไปตามลำดับถึงเลเวล
ครับ
มันจะไม่ลำบาก สำหรับบางคนที่กินแล้วไม่แม่นกินแล้วแบบกินเยอะกินมั่ววันนี้กินขนมปังข้าวบ้างเพิ่มบ้างอ่ามันไม่นิ่งแต่จะถอดยากต้องไปเพิ่ม
อืม
cardio ตีนไหมอะฮะ
อ่า
แต่ถ้าเราวางแผนไว้ก่อนว่าเราจะเซตอาหารไว้เท่านี้แล้วค่อยๆตัดทีละอย่าง ใช่ไหม
อ่า
มันจะง่ายกว่าเยอะ
อ๋อ
ว่าง่ายว่าถ้าเริ่มต้นในการ diet อย่าตัดหมดแล้วเหลือไม้ตายเลย
นี่ผมผมอธิบายง่ายที่พี่อาร์ตพูดเมื่อกี้ผมเข้าใจแล้วพี่อาร์ตบอกขนมปังห้าแผ่นใช่ไหมตัดทีละครึ่งแผ่นแต่สมัยที่ผม
อ่า อ่า อ่า
diet ปีแรกๆอ่ะผมไม่รู้อยาก
อ่า
diet ไงตอนนั้นไม่มีโค้ชผมตัดเลยสองแผ่น
อ่า อ่า
วูบ
<laughs> มา
หน้ามืด
วูบใช่
หน้ามืด
ใช่ใช่ใช่
เออเออเนี่ยคืออ๋อแต่พอพอพี่อาร์ตบอกว่าพอเราพอเราเป็นขนมปังห้าแผ่นคือเราเราเป๊ะว่าเรากินขนมปังมันนับง่ายแต่ถ้าเกิดเราเป็นขนมปังข้าวอะไรเงี้ย
ใช่ อืม เออมั่วซั่วอ่ะใช่อย่างเช่นข้าวหนึ่งกิโลตัดทีละร้อยร้อยร้อยมันจะดูง่าย
มันก็มั่วซั่วไปหมด
ใช่
แล้วเวลาข้าวขาดเราจะไม่รู้สึกว่ามันขาดไป
อ๋อ
ใช่
อืม
แต่ถ้าอยู่กินพันหนึ่งเหลือห้าร้อยเนี่ย
อ่า
ตอนท้ายงานเข้าเลยไม่ลงนะต้องเพิ่มอะไรเพิ่ม cardio
อ่า
ตาเหลือกอะฮะวันละสามสี่ชั่วโมงไม่ไหวนะเหนื่อย
อ่าแล้วสำหรับพี่ป๊อกอะพี่ป๊อก
เออ
ถ้าเป็นอย่างผมนะจะง่ายหน่อย
มีการอ่า อ่า
อย่างเรากิน carb ปกติที่ได้จากข้าว
ครับ
อ่าอย่างห้าร้อยอย่างผมถ้าจะตัดปุ๊บผมจะหา
อืม
carb แบบ carbo เชิงซ้อนมา
อืม
จะเป็นพวกฟักทองมา
อ๋อที่ให้ครับต่ำอ๋อครับ
มันมาใช่ ฟักทองมันเผือกอะไรพวกนี้กินตามสัดส่วนลดลงมา
อืม
ใช่มันก็จะได้น้ำหนักที่เราแบบไม่เหนื่อยมากมันจะพอดีพอดี
อ๋อแต่เรารู้สึกว่า carb อะมันต่ำลงแต่เราได้กินเยอะเท่าเดิม
ใช่ ใช่ใช่
อ่า
อ๋อของพี่ที่เป็นความสุขทางใจ
เพราะว่า ใช่
อ๋อ
หลอกตัวเองหลอกตัวเอง
เออหลอกตัวเอง
หลอกตัวเอง
ข้าวร้อยหนึ่งกับฟักทองร้อยหนึ่งฟักทองอิ่มกว่านะ
เออเขาทองเยอะกว่า
เยอะเยอะพี่โอเยอะ
อิ่มกว่านะ
แต่กินเยอะไม่ดีนะเหลืองทั้ง
ใช่ครับ
ตัวเหลือง
ตัว
ใช่เหลืองทั้งตัวมันทำให้ผิวเหลืองมันขับ
ตัวเหลือง อ๋อ
เออ
ทางผิว
อ๋อแล้วของพี่มีระยะเวลาไหมทั้งคู่เลยคือแบบว่าสมมติว่าเรา diet สิบสอง week เงี้ย
อืม
อ่าพี่มีสูตรว่าสมมติอ่าสิบสอง week ใช่ไหมผมตีเลขกลมๆเลย
อืม
พันสองเรากินพันสองนะก็เท่ากับแล้วพี่เป็นอย่างนี้แบบว่า
อืม
week หนึ่งลดร้อยหนึ่งหรืออะไรเงี้ยหรือว่าไม่มีไม่มี
อ่า
ใช่
ตายตัว
เป็นจะไม่ตายตัวจะดูน้ำหนักตัวเองก่อน
ใช่ดูน้ำหนัก
อืม
ลงเร็วไปแล้วก็อย่าเพิ่งลงมากแปลว่ามันยังลงเองอยู่ยังลงได้ก็แปลว่ายังไม่ต้องตัด
อืม
จนรู้สึกว่ามันเริ่มตันแล้ว
ครับ
ตันแล้วตัดจนถึงที่สุดแล้ว
อืม อืม
ยังไม่ลงก็ต้องเพิ่ม cardio ตามสัดส่วน ซึ่งของกีฬาของนักกีฬาไทยเนี่ย
อืม
ดับเบิลยู บี พี เอฟ เนี่ยมันจะมีน้ำหนักมาอิง
ครับอืมอืม
ใช่
ซึ่งเราจะไม่เหมือนกับนักกีฬา เอฟ บี บี Pro หรือ เอฟ บี บีที่ open น้ำหนัก
อืมอืมครับ ครับ
เราจะค่อนข้างมีน้ำหนักจำกัด คือนักกีฬาเราก็จะแบบจะต้องเหนื่อยกับการ cardio เลยแห้งกันทุกคนผมว่ามันจะเป็นจุดนี้ที่แบบแห้งแบบ
ครับ ครับ
เหนื่อย
ได้นี่เลยพี่ final เลยผมถามแทน นักกีฬาทุกคนเลย
อืม
เนี่ยอ่ะสามรุ่นเลยนะ
อ่า
โมเดลแอดเพาะกาย
อ่า
มีรุ่นไหนไหมที่มันแบบ คนที่แบบประสบความสำเร็จอะที่มันไม่เหนื่อยมีไหมไหนพี่บอกคุณผู้ชมหน่อยดิ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีครับ
อ่ะ
มีปะของไทยเป็นปะ
โอ้พี่คือผมบอกเลยนะตอนแรกไอเราก็ผมก็อีโก้นะคือแบบว่าเรามองว่าเอ้ยเราแม่งเพาะกายเราเล่นขาเรา
ไม่มีนะ
อ่า
แม่งเหนื่อยกับพวกโมเดลชัวร์พอเราไปดูตารางอาหารของพวกโมเดลกินเย้แค่มึงอยู่กันไม่ได้ไงวะ
อ่า
ใช่ใช่ครับ
คือ
จะจะจำจะจำก็เรียกว่ากินจะจำศีลอยู่แล้ว
จะไม่เหมือนกัน
เออ
คือโมเดลก็ต้อง shape แล้วก็แห้ง
อืม
แล้วแห้งยังไงก็คืออะไรก็คือต้องแบบกินน้อยอดเยอะ cardio เยอะ
อดนั่นแหละเออ
ถ้าคุณมาแบบฉ่ำๆเต็มๆ
ครับ
ก็ไม่เอาไม่อยู่
ครับ
ทรงสวยให้ตายไม่แห้งก็เอาไม่อยู่
ครับ
เจอคนทรงเดียวกันแต่เขาแห้งกว่าก็ต้องแห้งเข้าไป
อ่าเนี่ยครับอย่างพี่ป๊อกเนี่ย
อย่าง
โมคลาสสิกก็จะเป็นแบบมีขาเหมือนกันแต่ก็ต้องแห้ง
ใช่ แห้ง
เออ
อันนี้คือจะยากหน่อยเพราะว่ามันมีวันซ้อมขา
อ่า
อืม
มันมีวันซ้อมขาเกณฑ์การก็จะคล้ายโมเดลดู shape ดูความแห้งดูรายละเอียดของกล้ามเนื้อ
ครับ
ซึ่ง เคยมีทีนึงผม ตัดข้าวไปเดือนนึงไม่รู้กูอยู่ได้ไงนะตอนนั้น
ไฮ
จริง
zero carb
ใช่อยู่เดือนนึง
เออ
เดือนนึงแล้วน้ำหนักผมเกินอยู่สี่กิโลทำไงผมลด
เออ
อ่า
โปรตีนลง
อ๋อ
เออ
แล้วคือลดน้ำหนักลงแข่งได้แต่ไม่สวย
รูดไหมรูดไหม
รูดมากไม่สวย
รูด
อืม
ขึ้นไปแข่งก็เหมือนเราไม่ฟิตเหมือน
เออ
อืม
นักกีฬาเหมือนมวยไม่ฟิต
ครับ
เรียก compare สองรอบโอ้โหจับเสาแล้วเฮ้ยไม่ไหวเฮ้ยเป็นเฮ้ยเป็นไรวะอะไรเงี้ยคือนี่แหละครับกดมากไปก็ไม่ดี
อืม ครับ อืมเพราะ
อ่า
ต้องพอดีพอดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ผมอยากให้พี่ฝากกับน้องๆหน่อยหรือคนที่กำลังจะแข่งขันเนี่ยคือคลิปแรกเดี๋ยวผม
อืม
ลงอาทิตย์หน้าเลย
อ่า
อยาก ให้พี่พูดว่าแบบว่าสุดท้ายแล้วพี่มันใช่ไหมมันเหนื่อยเหมือนกันอ่ะ
อืม
ใช่
แต่ผมว่าคนอย่างที่ประสบความสำเร็จอย่างแบบพี่ป๊อกเคยไปแข่งระดับทีมชาติพี่อาร์ตเคยเป็นแชมป์โลกเนี้ยผมว่าพี่พวกเนี้ยเขามีความ อดทนและความที่แบบอยากได้
อืมอืม
กว่าคนอื่นอ่ะผมว่าพี่ว่ามีมีไหมอ่ะพี่พูดในฐานะคนที่แบบได้มาแล้วเลย
อ่า ผมผมบอกเลยว่านักกีฬาที่แข่งไม่มีใครอยากได้ที่สอง จริงไหม
อ่ะต่อให้แบบไปแข่งพี่พูดแบบขอเข้าห้าคนจริงๆลึกๆแล้วไม่หรอกอ่า
เออ เออไม่จริงใจเราอะอยากได้ที่หนึ่ง
อืม
เวลาเข้าไปที่หนึ่งที่สองไปที่สองมันตกรอบเลยความรู้สึกเป็นปะ
อืม
แบบโอ้ย
อืม
จบแล้ว
อืม
แต่ว่าใจเราแรกๆคืออย่างแรกขั้นแรกคือขอเข้าห้าคนก่อนเราไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้เราจะมีอะไรบ้าง
อืม อืม
ขอเข้าห้าคนอย่างน้อยได้เหรียญ
ใช่
ใช่ไหมได้ถ้วยมา
ใช่
เวลาเข้าสามคนก็จะโลภแล้ว
อืม
ขอเข้าไปอีกขอยืนหนึ่งสองให้กัน
ครับ
สักพักหนึ่งชิงสองหนึ่งสองปุ๊บได้ที่สองก็จะเฟล อันนี้คือทุกคนเป็นแต่อยู่ที่ว่าเราจะรับกับมันได้มากได้แค่ไหนแต่ว่าถ้าเรารับมันได้โอเคปีนี้เป็นบทเรียนปีหน้าคุณไปแก้มาใหม่ผมว่าทุกคนแก้ได้
อืม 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 ครับ
ถ้าเราไม่รู้จักว่าเขาเรียกนะทิฐิตัวเองถ้าเราทิฐิสูงกรรมการอ่ะไม่ให้คะแนนเราเพราะว่าเราไม่สนิทไม่มีจริง
ใช่
ทีมชาติตกรอบมาเยอะครับผมเห็นมาเยอะมาก
อ่าอ่า
ตกรอบร้องไห้มาเยอะคิดว่าเขาจะช่วย
อืม
ร้องไห้เป็นหมาเลยเยอะแยะเอาจริงจริงๆอันนี้เรื่องจริง
อืม อืม อืม
อืม
เนี่ยพี่ป๊อกเนี่ยครับคือพี่ มันจะมีจุดที่แบบว่าเนี่ยผ่านไม่ไม่เนี่ยไม่เชื่อดูแบบพวกพี่นักกีฬาเงี้ยเนี่ยจะมีสภาพที่แบบเหนื่อยอะไรเงี้ย พี่ใช้อะไรเป็นแบบแรงบันดาลใจแรงขับเคลื่อนให้แบบ อดทนมันได้จนถึงวันที่เราแข่ง
ถ้ามันเหนื่อยผมจะคิดของตัวผมว่าถ้าผมเหนื่อยเออแสดงว่าผมมาถูกทางกูเหนื่อยใช่ไหมกูมาถูกทางกูไม่เสียเปล่าแล้วเราชอบรูปร่างกับที่เราทำออกมาแล้วที่เหลือคือเป็นเรื่องของการแข่งขันว่า
อืม อืม
อ่ะอย่างที่อาร์ตพูดไม่มีใครครับอยากอยากได้ที่สอง
อืม
แต่ในเมื่อคุณได้ไม่ไปไม่ถึงจุดที่คุณหวังคุณทำไงครับถ้าคุณมีน้ำใจนักกีฬามากพอคุณต้องยอมรับคำตัดสินของกรรมการ
อืมอืม
ไม่ใช่ไปโพสต์ว่าเฮ้ยแม่งกูแพ้เขาได้ไงครับอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ถ้าคุณเป็นนักกีฬาโดยแก่นแท้คุณจะยอมรับตรงนี้ได้เฮ้ย
อืม
กูอ่ะสู้เขาไม่ได้งี้กูกลับไปพัฒนาตัวกูใหม่อ่ะแล้วกูกลับมาแข่งใหม่
อืม อืม ครับ
การแข่งไม่ได้มีแค่ปีเดียววันเดียวนี่
ใช่
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มีทั้ง
อืมอืม
มีเรื่อยๆมีเรื่อยๆครับ
ปี
อืม
ใช่แค่ ทำให้ดีที่สุด แค่นั้นผลจะออกมาเป็นไงก็แล้วแต่มันครับ
แต่จริงนะพี่ผมผมมีความคิดเห็นแบบว่าคำของพี่สองคนเมื่อกี้ผมชอบคำนี้มากเลยกีฬานี่นะผมบอกเลยที่พี่บอกว่าถ้ารู้สึกว่ามึงเหนื่อยอ่ะ
ใช่
มึงมาถูกทางแล้วเพราะ
ใช่ครับ
อ่า
ว่าผมบอกเลยว่าผมเห็นมาหลายคนแล้วพวกที่บอกว่า diet ชิวๆกินอย่างนี้ได้ขึ้นไปไม่แห้ง
เรียบร้อย
ไม่แห้ง
ใช่
เรียบร้อยรอบแรก
ใช่
จริงๆใช่ครับก็วันนี้โอ้โหขอบคุณพี่สองคนมากนะครับ
ใช่ครับผมครับ
ครับครับครับ
ที่ที่
โทษไทย
ครับ
ที่ที่แบบว่ามาเป็นผมใช้คำว่าบอกทั้งสูตรทั้งกำลังใจให้กับคนที่จะแข่งขันนะครับก็ผมเหมือนกันก็เป็นกำลังใจให้คนที่จะแข่งขันนะครับก็สู้ๆแล้วกันผลออกมา
อ่า ครับผม
ใช่
จะเป็นยังไงก็ตามนะแต่ผมขอให้พวกคุณอะเต็มที่
ใช่
เพราะต่อให้ขึ้นไปสมมติเนี่ยผมขึ้นไปแข่งกับพี่เขาสองคนผมแพ้ไงแต่ผมมาเต็มที่แล้วอะ
ใช่
เออเดี๋ยวปีหน้าค่อยเจอกูใหม่
ว่ากันใหม่
ว่ากันใหม่
เออแต่ถ้าแบบว่าคุณไปแล้วคุณแบบ อ่ะแอบไปหลุดมาอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันแพ้ภัยตัวเองเอ้ยผม
เออ
ก็ต้อง
ผมกล้าพูดเลยนะอันนี้ประสบการณ์ผมเลย สมมุติว่าผมเนี่ยกับพี่สองคนเนี่ย
อืม
เราเราเราใกล้เคียงกันมากเลยแต่สองอาทิตย์สุดท้ายอ่ะผมใจหมา
อืม อ่า
ผมไปหลุดมาแค่ครั้งเดียวนะ
อ่า
อันดับเปลี่ยนอันนี้ผมประสบการณ์ตรงเลยผมพูดมาแล้วนะเพราะฉะนั้นนี่
อ่า
<laughs> นี่
แห้งแล้ว
ได้แห้งแล้วกินได้
กินได้เรียบร้อยไปเลยครับ
เออ โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่สองคนมาก
ครับครับ
ครับผม
นะครับ
ไทย
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ